อาการพืชใบเหลืองเกิดจากสาเหตุอะไร และแก้ไขได้อย่างไร เวลาเราปลูกพืชผักไปนานๆ พืชผักจะใบเหลืองและแคระแกร็นไม่ค่อยเจริญเติบโต เราจะมีวิธีการแก้ไขให้ต้นพืชกลับมางามได้อย่างไร ในวันนี้นะครับ ทางช่องวิถีไทย p.channel มีวิธีการแก้ไขต้นพืชที่เราปลูกแล้วใบเหลืองแบบนี้นะครับ และแคระแกร็นให้กลับมางามตามมาดูกันเลยครับ สวัสดีครับทุกท่านและ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาแก้ไขต้นพืชที่เป็นใบเหลืองและแคระแกร็นให้หายจากอาการใบเหลืองและแคระแกร็นไม่เจริญเติบโตได้แบบง่ายๆ จากสูตรปุ๋ยสูตรนี้กันเลยครับ อาการพืชใบเหลืองเกิดจากสาเหตุ ต้นพืชขาดธาตุอาหารบางชนิดนะครับ ในวันนี้เราจะมาเติมธาตุอาหารให้กับต้นพืชด้วยวิธีง่ายๆ จากของในครัวนะครับ ตามมาดูกันอีกทีนึงครับ ว่าผมจะใช้อะไรในการบำรุงต้นพืชใบเหลืองแบบนี้ ให้กลับมางามได้ การเพิ่มธาตุอาหารให้กับต้นพืช เมื่อเราปลูกพืชผักไปแล้ว ต้นพืชของเราใบเหลือง แคระแกร็นไม่ค่อยเจริญเติบโตนะครับ เพราะว่าต้นพืชขาดธาตุอาหารนั่นเองครับ ในวันนี้ผมจะมาแนะนำ2ตัวเลยครับ คือเครื่องดื่มชูกำลังและกะปิ 2 ตัวนี้นะครับ จะช่วยเลี้ยงราก และในกะปินะครับ จะมีเคยจะมีธาตุอาหารจำนวนมาก และเคยจากกุ้งนี้นะครับ จะมีแคลเซียมสูงบำรุงต้นพืชได้ดีเลยครับ ผมเคยแนะนำทุกท่านและ FC นะครับ ในการใช้กะปิบำรุงต้นพืช เพราะว่ากะปิหาง่ายและบำรุงต้นพืชให้งามได้แบบง่ายๆเช่นกันครับ และตัวนี้นะครับ ผมก็แนะนำให้ทุกท่านใช้อยู่เป็นประจำ เพราะว่าในนี้นะครับ จะมีวิตามินจำนวนมากเห็นไหมครับ วิตามินจำนวนมากในเครื่องดื่มชูกำลังเพียง 10 บาทเท่านั้นนะครับ ช่วยต้นพืชของเรางามได้ทั้งสวนเลยครับ วิตามินในเครื่องดื่มชูกำลังนี่เองครับ ช่วยให้ต้นพืชที่ใบเหลือง ใบหงิก ใบงอ ไม่ค่อยเจริญเติบโตนะครับ กลับมาเจริญเติบโตและติดดอกออกผลไวได้เลยครับ เพราะว่าในเครื่องดื่มชูกำลังแบบนี้จะมีวิตามินนั่นเองครับ เราจะใช้ร่วมกับน้ำเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าเราลดราดอยู่เป็นประจำนะครับ เราก็ทำส่วนผสมปุ๋ยสูตรนี้ได้ทุกวันเลยนะครับ และเราจะลดราดจำนวนน้อยนะครับ โดยการทำแบบนี้กันเลยครับกะปิเพียง1ช้อนใช้ร่วมกับน้ำเปล่านะครับ ประมาณ1ลิตร และเราจะใช้ร่วมกับเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ เครื่องดื่มชูกำลังเราก็ใช้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะเท่ากันครับ แล้วเราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกทีหนึ่งครับ ในการใช้ปุ๋ยสูตรนี้นะครับเราลดราดได้ทุกวันและเราทำไม่ต้องเยอะนะครับเราลดราดไปที่ต้นพืชโดยการใช้บัวรดน้ำกันเลยครับ ถ้าต้นพืชที่เราปลูกแล้วใบเหลืองนะครับลองใช้สูตรนี้ใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบไม้กินผลไม้ยืนต้นแม้กระทั่งดอกไม้ประดับก็สามารถใช้ได้นะครับไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืชและตัวเราเองด้วยครับการเพิ่มธาตุอาหารให้กับต้นพืชที่เป็นใบเหลืองและใบหงิกใบงอแบบนี้นะครับไม่ค่อยเจริญเติบโตแคระแกร็นลองใช้สูตรนี้อยู่เป็นประจำนะครับเราไม่ต้องทำเยอะนะครับถ้าเราปลูกพืชผักภายในบ้านของเราไว้รับประทานนะครับเราลดด้านได้ทุกวันและทำปุ๋ยสูตรนี้จำนวนน้อยจะได้ผลดีที่สุดเลยครับและในการลดราดนะครับไปที่ต้นพืชใบเหลืองแบบนี้นะครับเราใช้ได้ทุกวันเลยครับต้นพืชเราจะกลับมางามได้ครับ และคลิปนี้นะครับถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับในการแก้ปัญหาต้นพืชที่เป็นใบเหลืองแบบนี้นะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทยp.channel ได้นะครับพืชใบเหลืองแก้ง่ายถ้าเรารู้จุดเพราะว่าพืชจะขาดธาตุอาหารนั่นเองครับ ใบหงิกใบงอแคระแกร็นแบบนี้สำหรับต้นพืชที่เราปลูกนะครับใช้ปุ๋ยสูตรนี้ลดราดเป็นประจำได้ผลดีเลยครับและคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทยp.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิถีไทยp.channel ครับผมการแก้พืชใบเหลืองแบบนี้นะครับแก้ง่ายโดยใช้กะปิและเครื่องดื่มชูกำลังผสมกันนะครับเพิ่มส่วนผสมของน้ำเปล่าลงไปอีกหนึ่งส่วนต้นพืชของเราจะกลับมางามได้และไม่แคระแกร็นเลยครับ